สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนนะคะมาทำพุดดิ้งนะคะ เป็นคาราเมลช็อกโกแลตพุดดิ้ง นี่ ดึงๆมากนะคะ หอมมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเลย เนื้อนะคะแบบ เนียนละมุนมาก อร่อยมากทุกคน กินเพลินเลยเนี่ย อยากดูวิธีทำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งเตานะคะ ใส่น้ำตาลทราย กับน้ำเปล่านะคะ แล้วจากนี้นะคะเราก็จะพักไว้เลยนะคะ ไม่ต้องคนแล้วนะคะ รอให้ น้ำตาลนะคะ แบบไหม้แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ใจเย็นๆนะคะ รอไปเลยค่ะ เพราะว่าขั้นตอนนี้เราจะทำคาราเมลกันนะคะ ตอนนี้น้ำตาลเรานะคะ ก็ไหม้ตรงก้นแล้วนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย นะคะ เริ่มเป็นสีน้ำตาล เล็กๆแล้วนะคะ เริ่มไหม้ก้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตานะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆนะคะ ค่อยๆใส่วิปครีมลงไปทีละน้อยนะคะ ระวังกระเด็นนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่อยๆคนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะติดแน่น นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนะคะ มันติดกระทะไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะใส่นมใส่อะไรเพิ่มเนาะ แล้วก็ใส่เนยลงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคน คนไปเรื่อยๆให้ละลายนะคะ นะคะ พอ น้ำตาลไหม้ของเรานะคะ เริ่มเป็นสี น้ำตาลนมแบบนี้นะคะ เป็นคาราเมลเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่นมสดนะคะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยผงวุ้นนะคะ แล้วก็คนนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด แล้วก็ผงโกโก้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราจะเปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนส่วนผสมพุดดิ้งของเราเนี่ยข้นขึ้นนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องคนนะคะ ห้ามหยุดนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมของเรานะคะ เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ คือข้นขึ้นเนี่ยไม่ต้องข้นขึ้นจนแบบเป็นครีมเป็นรอยตะกร้อนนะคะ ให้แบบความรู้สึกมันข้นขึ้นนะคะ ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะ แล้วเราจะพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ พอเรายกออกมาพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมดาร์กช็อกโกแลตลงไปนะคะ ก็คน คนให้ช็อกโกแลตละลายนะคะ พอช็อกโกแลตละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำพุดดิ้งของเรานะคะ มาเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้นะคะส้มใช้พิมพ์โลฟเลยพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็รองกระดาษไขไว้นะคะ เพราะว่าเวลาหยิบออกมาจะได้ง่ายๆนะคะ หรือว่าไม่รองก็ได้นะคะ ก็ใช้วิธีเอาแช่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ค่อยแกะออกจากพิมพ์เนาะ หรือว่าจะใช้พิมพ์เล็ก พิมพ์เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ไม่จำกัดพิมพ์เนาะ ก่อนที่เราจะเทนะคะ เราจะใช้กระชอนเนี่ยกรองด้วยนะคะ เนื้อ พุดดิ้งของเรานะคะ จะได้เนียนนะคะ นะคะ เรามาเทกันเลยค่ะ ใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เซตตัวนะคะ อย่างน้อยนะคะ 3 ชั่วโมงเลยค่ะ พุดดิ้งของเรานะคะ ครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เซตตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำออกจากพิมพ์กันค่ะ นี่ส้มจะใช้แบบ จานครอบเลยนะคะ